วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก พระเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่า พูดถึงพาหิยะรุจิริยะ ก็คือ ท่านก็เลย เจอพาหิยะรุจิริยะก็บอกว่าก็มาขอธรรมะพุทธเจ้า อยากจะฟังธรรมจากพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เทศบอกว่า พาหิยะรุจิริยะเห็นสักแต่ว่าเห็นเห็นไหม ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นเห็นไหม รู้รสก็สักแต่ว่ารู้รสเห็นไหมท่านก็แค่นี้พูดแค่นี้พาหิยะรุจิริยะ บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเห็นไหมเพราะว่า ทำให้บางคนท่านมาสอนก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ไม่จำมาเป็นว่ามันต้องมานั่งสมาธิ ไม่ต้องมาสมถะและวิปัสสนาญาณแค่ฟังธรรมอย่างเดียวก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เห็นไหม ท่านก็ไม่ได้ไปดูภูมิหลังของ พาหิยะรุจิริยะ ในอดีตชาติเนี่ยท่านฝึกมาดี ฝึกมาดีรู้หมดอะไรหมดแต่ติดแค่อายตนะแค่นั้นเองเห็นไหม ติดแค่เนี้ย เพราะว่าพอพระพุทธเจ้าเทศแค่นี้เขารู้เลยเพราะว่าเออ ปัญญาเขามีเห็นไหมแต่ว่าสมาธิเขาไม่ดีเห็นไหมทำให้คิดไม่ได้พอสมาธิไม่ดีจากทำให้ปัญญาไม่ค่อยดีเห็นไหมนึกไม่ออกเห็นไหมพอพระพุทธเจ้าแนะนำ ทำไมเขาถึงฟังตรงนี้ได้เพราะพระพุทธเจ้าเทศทีเดียวบอกเขาทีเดียวเขารู้เรื่อง เพราะว่าเขาเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เห็นพระพุทธเจ้าปุ๊บ จิตมันก็จะรวมตัวกันเลยว่าโอ้โหมีมีมีปิติยินดีที่เจอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแนะนำแค่นั้นอ่ะท่านก็เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าท่านสั่งเขาเรียกว่าสั่งสมบุญมาแต่ชาติปางก่อน ขาดอยู่นิดเดียวแค่นี้อายตนะเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมเพราะพวกเราเนี่ยที่อาจจะเออเราอาจจะเคย ปฏิบัติมาหลายภพชาติเนาะอาจจะติดอายตนะก็ได้บางคนเนี่ย เห็นไหมท่านที่ท่านบอกว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นก็คือตาเนี่ยแหละไปมองเห็นอะไรตาเนี่ย ตาของเราเนี่ยมันก็จะเห็นนู่นเห็นนี่ตาคืออายตนะภายในเห็นไหม แสงสว่าง ตึกรามบ้านช่องสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นอายตนะภายนอกเห็นไหมถ้าบางทีเราเห็นเนี่ยเห็นสิ่งที่เออ ที่เราชอบแล้วโอ้โหก็ดีใจโอ้โหไอ้นี่สวยจังเลยเห็นไหมเออตึกนี้สวยแล้วเออดีใจเห็นไหม ยินดีดีใจเห็นไหมบางทีเราเห็นเนี่ยเออไม่สวยไม่งามโอ้ยไอ้นี่เห็นไหม เราก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เห็นไหมมันจะมีดีใจ ดีใจ กับเสียใจไม่ชอบใจเห็นไหมแล้วก็เฉยเฉยเห็นไหมเหมือนกันยังตาเราเห็นอย่างเงี้ย เราก็จะมีสามอารมณ์เห็นไหมแล้วแต่ว่าจะอารมณ์อะไรอารมณ์ดีใจอารมณ์เสียใจอารมณ์เฉยเฉยเห็นไหม ส่วนมากมันจะอารมณ์เฉยเฉยเนี่ยมันน้อยมากเลยเพราะว่าเรายังยึดติดอยู่เห็นไหมบางที ได้กลิ่นเห็นไหมกลิ่นโอ้ดอกไม้หอมจังเลยเห็นไหมเราก็โอ้ดีใจได้กลิ่นหอมเห็นไหมเดี๋ยวกลิ่นหมาเน่ามาแล้วเหม็น เราก็โอ้ยเหม็นจังเลยเห็นไหมอารมณ์ไม่ชอบใจอะไรเห็นไหม แต่จริงๆจมูกมันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ที่รู้เรื่องก็คือใจไงอารมณ์ เอามาแทรกเห็นไหมจมูกมันไม่มันมัน มันก็รู้แต่สักแต่ว่ารู้เห็นไหมจมูกมันก็อย่างนั้นมันก็ไม่รู้สึกอารมณ์ว่าเออแต่ใจของเราเนี่ยมันไป พอตามันเห็นปุ๊บเห็นไหมใจมันก็ไปจับเลย ชอบใจไม่ชอบใจเห็นไหมจมูกตามันก็เห็นเห็นก็เห็นอย่างนั้นมันไม่มีอารมณ์ที่ว่าเออดีใจหรือเสียใจหรือเฉยเฉยเหมือนกันจมูกเหมือนกันเราได้กลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นหอมเราก็ชอบกลิ่นเหม็นเราก็ไม่ชอบเห็นไหม หูเหมือนกันหูได้ยินโอ้คนนี้ร้องเอ่อเสียงเพลงมาโอ้เพราะจังเออเนี่ยเราก็มีความสุขเห็นไหมพอได้ยินคนด่าเราแค่นั้นนะโอ้อารมณ์เปลี่ยนทันทีเลย จากอารมณ์ดีใจก็อารมณ์โมโหแหละเห็นไหมนี่ก็อารมณ์โกรธแหละเห็นไหม เพราะบางทีเราได้ยินมาเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เกี่ยวกับเราเราก็เฉยๆไปเพราะถือว่าไม่เกี่ยวกับเราเห็นไหมแต่บางทีคนมาว่าเราปุ๊บเนี่ยทันทีเลยขึ้นเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยเหมือนกัน ลิ้นก็เหมือนกันบางทีเราไปกินอาหารเนี่ยโอ้โหบางคนเนี่ยกิน อร่อยนี่รสอร่อยมีความสุขได้กินของอร่อยเอาไปกินอีกร้านนึงร้านนี้ไม่เอาไหนเลย ไม่อร่อยเลยเห็นไหมก็ก็โมโหอีกเห็นไหมก็เนี่ยก็ทำให้เราแบบว่าเออ อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเห็นไหมคืออายตนะภายนอกกับภายในนี่มันกระทบกัน แต่จริงๆอ่ะตามันเห็นนะมันมีอารมณ์ไหมตาเนี่ยมันก็ไม่มีอารมณ์หรอกแต่ใจเราเข้าไปเห็นไหมใจเราเห็นไหมใจเราเนี่ยไปยึดหมดทุกอย่าง ชอบใจไม่ชอบใจก็อยู่ที่อารมณ์เรา เนี่ยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นเห็นไหม ได้กินสักแต่ว่าได้กินหมายความว่ายังไงหมายความว่า อย่างสมมุติว่าเราถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะรู้ว่า บางทีได้สมมุติว่า อาหารไม่อร่อยเงี้ยเราก็กินกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินอร่อยอร่อยก็กินเพื่อ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเห็นไหมเราก็จะไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์โมโหว่าเออมันไม่อร่อยบางคนนี่โอ้ไม่ได้เลยสรรหาของกินแพงแค่ไหนก็จะไปกินเห็นไหม เพื่อให้ถูกเห็นไหมนี่คือเพื่อบำรุงกิเลสตัวเองเห็นไหมใจเราก็จะบอกเราอยู่ตลอดแต่ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเห็นภาพที่ที่ ชอบใจไม่ชอบใจเราก็ต้องอารมณ์เฉยๆเห็นไหมนะ มันก็ต้องรีบตัดอ่ะ คนมาด่าเราดูซิมันด่าเรามันไม่รู้สิ เราเป็นคนยังไงเห็นไหมหูเราได้ยินคนมาด่าอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาก่อนสิ่งที่เขาด่าเราอ่ะมันจริงหรือไม่จริงเห็นไหมแล้วไม่ถ้าไม่จริงก็ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักเราเห็นไหมแต่ถ้ามันจริงเราต้องขอบคุณมันด้วย ที่มัน มานินทาเราเห็นไหม เนี่ยมันอยู่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเราอย่างที่ไปรับรู้ รับรู้อารมณ์เห็นไหม อายตนะเนี่ยสำคัญมากเห็นไหมบางทีเราไปโกรธเขาเห็นไหมบางคนเห็นปุ๊บไม่ชอบใจเห็นไหมจริงมันไม่เกี่ยวกับเราเลยเห็นไหมแต่เราก็เอาอารมณ์เนี่ยไปยึดติดเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นพุทธเจ้าก็บอกเนี่ยเห็นไหม ถ้าจิตเราอ่ะถ้าเราคนที่เราฝึกจิตได้ดีเห็นไหม จิตเราจะเป็นอมตะ อมตะนี่ยังไงเห็นไหมใครจะ เราก็ไม่ใครจะนินทาว่าร้ายเราก็เฉยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่มันมากระทบเราเราคิดพิจารณาแล้วมันไม่เกี่ยวกับเราเลยเราก็อย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้นนะ ทุกอย่างเข้ามาปุ๊บจิตเราเพราะเรามีสมาธิแล้วนี่เราจะมี เราพิจารณาก่อนเลยว่าสิ่งนั้นมันเกี่ยวกับเราไหมถ้ามันไม่เกี่ยวกับเราเราก็ต้องเฉยๆไปเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าจิตเป็นอมตะ ไม่ว่าจะจะดีจะร้ายเข้ามาเห็นไหมถ้าเราคิดพิจารณาก่อนเลยเห็นไหม จิตเราก็จะเป็นกลางแล้วเราจะไม่เข้าข้างใครจะไม่ไอ้นี่ใครเห็นไหม เนี่ยให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆนะ อายตนะนี่สำคัญส่วนมากเนี่ยเอามาละ ตาเราเนี่ยโอ้โหสอดสายไปทั่วอะไรมาถ้าตามองเห็นก็เห็นไปไม่เห็นก็เออมองเห็นก็เออมันไม่เกี่ยวกับเรา มันสวยมันงามเดี๋ยวทุกอย่างเราก็ทุกอย่างเรามองเป็นอนิจจังหมดเห็นไหม เราเห็นดอกไม้สวยๆโอ้โหดอกไม้นี่สวยจังเห็นไหมให้เราพิจารณาต่อเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ ตอนนี้มันสวยอยู่เพราะมันกำลังบานเห็นไหม เดี๋ยวอีกหน่อยมันร่วงหล่นไปเห็นไหมมันก็เป็นอนิจจังเห็นไหมให้เราให้คิดทุกอย่างสิ่งที่เราประสบพบเจอให้เราเห็นเป็นอนิจจังหมดถ้าเรา ถ้าเราเห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังหมดเนี่ยใจเราอ่ะมันจะเย็นเห็นไหมเราก็จะไม่นึกไม่นึกอยากได้ไม่นึกเออไอ้นี่ไอ้นู่นก็จะดีไอ้นี่ก็จะดีเห็นไหมพอเราคิดพิจารณาอย่างเงี้ย ใจเราเนี่ยสำคัญนะ ที่เราไม่ชอบใจเห็นไหมดีใจเสียใจไม่ชอบใจมีใจของเราทั้งนั้นอะ ที่ไปรู้อารมณ์เห็นไหมถ้าเราเอาเอาใจเนี่ยมารู้ลมอย่างเงี้ยเห็นไหมเราทุกอย่างเนี่ยเราก็จะ รู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นไหม บางอย่างถ้าเราเสียใจเรื่องนี้เห็นไหมเราต้องรู้ถ้า ทุกอย่างเป็นนิจจังอ่ะเห็นไหมเราไม่สามารถจะควบคุมมันได้ อย่างที่เราดูร่างกายของเราเหมือนกันเห็นไหมถ้าเราดูร่างกายของเราอะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปไม่สามารถบังคับบัญชามันได้เห็นไหมเออ อย่างเงี้ยอ๋อ เราตอนนี้เราเห็นสวยๆงามๆว่าอีกหน่อยเราก็ต้องดูต่อไปว่าเอ้า ที่มันสวยมันงามนี่อีกหน่อยมันก็เป็นอนิจจังเหมือนกันเดี๋ยวมันก็ไม่สวยไม่งามเห็นไหมเราก็จะใจเราเนี่ยมันจะดู ดู ดูได้ว่ามันเป็นความเป็นกลางของมันเห็นไหมเราทุกอย่าง ดูอย่างเงี้ยเรามองทุกอย่างอ่ะ มองด้วยปัญญา เราอย่ามองด้วยตัณหาเห็นไหมที่เรามีปัญหาทุกวันนี้ถ้าเรามองด้วยตัณหาเห็นไหม ตัณหาคือความทะยานอยากทั้งหลายเห็นไหมพอเห็นปุ๊บอยากได้ทันทีอย่างเงี้ยเรามาคิดพิจารณาทุกครั้งเลยว่าเออทำไมเราถึงอยากได้ แล้วมันมีประโยชน์สำหรับเราไหมเห็นไหมเนี่ยอายตนะเนี่ยให้พิจารณาแบบนี้ อย่าไปยึดติดกับมันเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยถึงจะดีแค่ไหนสวยแค่ไหนเห็นไหมทุกอย่างเดี๋ยวมันก็พังหมดเห็นไหม ความทะยานอยากของเราเนี่ยจะทำให้เรา ไม่ได้มรรคไม่ได้ผล ให้เรามารู้ลมหายใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดูลมก่อนเลย เราต้องเอาอาวุธลับมาใช้ตลอด แล้วเราจะผ่านตรงนี้ได้อายตนะภายในภายนอกแม้จะกระทบกันแค่ไหน แต่ถ้าเรารู้รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเราก็จะ ตัดมันได้ เนี่ย เราก็จะเหมือน พาหิยะรุติริยะ ติดแค่นี้เองนะเห็นไหม เหมือนเส้นผมบังภูเขา ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆเห็นไหมแล้วก็เอ๊ะตอนนี้มันก็กลับเข้ามาถึงว่าเอ๊ะ ทำไมเรา ปฏิบัติแล้วไม่ถึงไหนเห็นไหมเราดูเอ๊ะเราติดอะไรหรือเปล่าเห็นไหมเราต้องมีปัญญามาคิดตรงนี้อันนึงเออ ศีลเราดีไหมเห็นไหมศีลดีเออพุทธเจ้าบอกศีลดี จะทำให้เรามีสมาธิดีเห็นไหม พอเรามีสมาธิดีจะมีปัญญาดีเห็นไหมพอเรามีสมาธิดีปุ๊บเห็นไหม เออเราก็จะคิดพิจารณาได้เพราะสมาธิเราดีเห็นไหมเราทรงฌานได้เห็นไหม ธรรมะมันก็จะไหลมาสู่ใจของเราธรรมะที่เราคิดพิจารณา ในเรื่องต่างๆมันเออเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหมเราคิดพิจารณาเอาเรื่องกายนี่แหละเห็นไหม กายนี่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหม จากเด็กแล้วมันก็เป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่สุดท้ายเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ตายไป ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆคิดพิจารณาเรื่องกายนี่แหละเห็นไหม คิดพิจารณาเรื่องกายเนี่ยตั้งแต่เกิดยันตาย เห็นไหม ถ้าเราคิดพิจารณานี่มันได้ถึงอรหันต์เลยนะถ้าเราพิจารณาเรื่องกายอย่างเดียวเนี่ยนะ เห็นไหมคิดพิจารณา ดู ดูอนิจจังดูทุกขังดูอนัตตา นะ ทุกอย่างเนี่ยกายเนี่ยทุกข์ก็กายเนี่ยเห็นไหมถ้ากายเรานะตัดกายซะได้อะเห็นไหมถ้าเราไม่มีกายเนี่ยเราจะมีความสุขแค่ไหนเห็นไหมล่ะ ทุกวันนี้ที่เรามีทุกข์ก็เพราะเรามีกายมีร่างกายแบบนี้เห็นไหมเราถึงต้องทุกข์นะ ทุกข์หาให้มันกินหาให้มันอยู่หาเสื้อผ้าให้มันเห็นไหมทุกอย่างเลยเห็นไหม ทำความสะอาดเห็นไหมถ้าไม่ไม่ทำก็โอ้โหสกปรกเห็นไหมตัวเราเองเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลยเห็นไหมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไป ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่า คิดว่า กายนี้มันเป็นรังของโลกเห็นไหมมีโรคทุกชนิดอยู่ในกายนี้เห็นไหม โรคบางอย่างเป็นเองหายเองโรคบางอย่างเป็นแล้วต้องรักษา โรคบางอย่างรักษาหรือไม่รักษาก็ตายสถานเดียวเห็นไหม ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆคิดพิจารณาเรื่องกายนี่แหละเห็นไหม เพราะ แปดหมื่นสี่ธรรมพระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้าก็คือพูดถึงเรื่องกายนั่นเอง ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นให้คิดเรื่อง กายของเราเนี่ยแหละ ถ้าเราตัดอายตนะได้เห็นไหมไม่ไป เราเห็นปุ๊บตัดเลยเห็นไหมเห็นปุ๊บตัดเลยเห็นไหมที่มันจะมากระทบใจของเราเห็นไหม สิ่งที่มันจะกระทบใจปุ๊บดูลมอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบอะถ้าเรามารู้ลมอะ จิตเราก็จะเป็นกลางเห็นไหมเราไม่ไม่รู้สึกดีใจหรือเสียใจ ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆทรงฌานไปปุ๊บคิดพิจารณาเลย ให้มันอยู่ติดจิตติดวิญญาณของเราพอมาถึงพอเรามาเจอเหตุการณ์อะไรแล้วก็แล้วแต่ ใจเราจิตเราเนี่ยมันก็จะตัดทันทีเลยว่าเออไอ้นี่ไม่เป็นไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ เราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะจิตเรามันมีปัญญานะไงเรามีศีลดีสมาธิดีเห็นไหมปัญญาเราก็จะดีเห็นไหม ปัญญาตัวนี้จะตัดภพตัดชาติให้เราเห็นไหมเรารู้แล้วนี่ อะไรเป็นอะไรเห็นไหมเรารู้แล้วว่าเออเราต้องตัดยังไงนะถึงจะได้เข้านิพพาน ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆนะ ให้ทานศีลภาวนาเนี่ยฆราวาสญาติโยมเห็นไหม เพราะเรามีทานเรามีกัน มีกันเยอะแล้วมีกันครบแล้วแต่ศีลเนี่ยมันรักษายากทานนี่มันมันเริ่มต้นมันให้ง่ายเรามีเงินมีอะไรมีเงิน บางคนไม่มีเงินก็ให้ทานได้เห็นไหมให้ ให้ความรู้คนอื่นเขาก็ได้ไปช่วยงานช่วยการเห็นไหมทานนี่มันทำง่ายเห็นไหมศีลนั้นมันก็รักษายากขึ้นมาอีกหน่อยเห็นไหม สมาธิก็ยิ่งยากขึ้นมาอีกหน่อยแต่ว่าเราต้องตามลำดับขั้นมันมีศีลดีสมาธิดี เราจะเกิดปัญญาดีเห็นไหมปัญญานี่มันจะตัดทุกอย่างเลย ตัดภพตัดชาติให้เราเกิดน้อยชาติที่สุด หรือเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบัน ให้พวกเราคิดพิจารณาดูบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา นั่งไป